สวัสดีครับ น้องเฌอแตมทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
วันนี้น้องเฌอแตมเล่นอยู่ค่ะ
ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
วันนี้น้องเฌอแตมเล่นอยู่นะคะ วันนี้น้องเฌอแตม วันนั้นน่ะ วันนี้น้องเฌอแตมไปกราบพระมานะคะ
ไปกราบพระที่ไหนคะ
ที่โรงเรียนค่ะ
มีงานอะไรคะที่โรงเรียน
เดี๋ยวให้ดูกระเป๋าเลยเดี๋ยวให้ดูกระเป๋านะคะแท้แท้แท้เป็นกระเป๋ามันเอลซ่านะคะ
กระเป๋ามีข้างในมีอะไรคะ
ข้างในมีแหวนเต็มนะคะ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอกล้องดูหน่อยค่ะ โอ้โห มีตังค์เยอะมากเลยอ่ะ ไปเอามาจากไหนคะนั่นน่ะ
อันนี้คุณยายเราให้ค่ะ
คุณยายให้เหรอคะ
นะคะ
โอ้ทำไมคุณยายใจดีจังคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเปล่า
คุณยายชื่ออะไรคะเนี่ย
ๆยายใจค่ะ
อ่าแล้ว
พ่อชื่อพ่อเล่ค่ะ
อ๋อ ล่ะคะ แล้วแม่ล่ะคะ
แม่ชื่อนาซาค่ะ
โอ้ทำไมชื่อคุณแม่เพราะจังเลยคะ แล้วลูกล่ะคะชื่ออะไรคะ
น่ารักพนยุงค่ะ
อ๋อนานาราพลยูง
เรามีหมีตัวใหญ่นะคะ นี่นะคะเท้าปุด
อ๋อ นี่มีตัวใหญ่เหรอคะ มีท่าเต้นที่แบบน่ารักน่ารักไหมคะ น้องเฌอแตม
เรามีนี้นะคะคือ นี่ค่ะ
มีอะไรจะมาโชว์คะ ไหนไหนมาโชว์หน่อยแล้วมาโชว์ตรงนี้
นี่นะคะ
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือที่หมุนนะคะ
ใครซื้อมาให้คะเนี่ย
พี่โชค่ะ
อ๋อ เล่นเป็นไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
อ่ะลองดูหน่อย ลองให้ท่านผู้ชมชมหน่อยแล้วเล่นยังไง แล้วก็ทำไงดึงยังไง
ไม่เอากลัว
ดึงแรงๆค่ะ
ไม่เอาค่ะกลัว
อ๋อ เดี๋ยวตอนเย็นป๊าป๊าเล่นให้ดูนะ
ตอนนั้นหนูกลัว
อ่ะลองเต้นให้ท่านผู้ชมชมหน่อย เดี๋ยว มีท่าเต้นไหมท่าเต้นที่แบบมั่นใจที่สุด ตึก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 แค่นั้นเหรอคะ
โอ้ยได้ไม่ดับ
เอาปิดก่อนปิดก่อนประหยัดไฟนะตอนเย็นค่อยเล่นนะคะ
ไม่ดับไม่ดับ
ไม่ใช่มงกุฎนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องโดเรมอนนะคะ
อ๋อ <laughs> เป็นใบพัดโดราเอมอนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เดินนี่เดินตีดิยัง
ไหนเต้นท่าไหนอ่ะถอยไปสิถอยไปสิ
นี่ที่เดินเดิน เดิน เดินเดิน
โดติกีกะดีกะโดตาได้กะปะโปได้เกเดจะโดปะเดปะโดโปปะเด
เดิน
เดมอน โอ้ท่าเต้นโดราเอมอนนะครับ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมอะไร กด
อย่าลืมกด subscribe น้องแตมกดไลค์ออกแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะกันสวยๆสวยๆสวยๆเอาใหม่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ